แล้วก็มีนี่ครับ FarmerBoy ก็ปลูกกล้วยไข่แซมตามร่องของปาล์มน้ำมันเนาะครับ ตอนนี้ก็ปาล์มขาดข้อเนาะครับ ช่วงแพงๆนี่มันมักจะขาดข้อครับ ของพ่วงของแถมนี่ครับ กล้วยไข่กอหนึ่งกอหนึ่งก็โน่นนะครับ เดี๋ยว FarmerBoy ก็จะได้ขยายนะครับ ขุดเอาหน่อกล้วยเนี่ย ขยายปลูกไปเรื่อยๆ ให้มันมีรายได้เสริมเรื่อยๆ ช่วงที่ปาล์มยังบ่ให้ผลผลิตอะครับ นี่สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy พามาชมสวนปาล์มน้ำมัน สลับกับกล้วยไข่ก็เป็นสวนของ FarmerBoy เองนะครับ อันนี้ครับปาล์มน้ำมันสองปีครับ แล้วก็มีนี่ครับ FarmerBoy ก็ปลูกกล้วยไข่แซมตามร่องของปาล์มน้ำมันเนาะครับ ปาล์มน้ำมันตรงรุ่นที่สองปีนี่ก็ประมาณประมาณแปดไร่ครับบ่ถึงสิบไร่ดอกประมาณแปดไร่ก็มีจำนวนประมาณร้อยต้นเนาะอีกชุดหนึ่งก็ไอ้รุ่นที่โตแล้วประมาณสิบปีแล้วครับก็อยู่ข้างหน้าหุ่นเดียว FarmerBoy พาเดินไปเบิ่งก็อันนี้ตาเพิ่นเอาผักหวานป่ามามาปลูกแซมไว้ตามทางเดินทางทางไอ้ทางไว้ทางรถไว้บรรทุกปาล์มออกมาขายเนาะก็ตอนนี้ FarmerBoy ก็ยังบ่ทันได้ตัดหญ้าเนาะครับ ก็เดี๋ยวไปเตรียมรถไถมาตัดหญ้าออกก็ปาล์มน้ำมันเป็นพันธุ์ยังกัมบิเนาะครับ ตอนนี้เพิ่งจะสองปี โอ้นกกระปูดครับ หรือทางอีสานเอิ้นนกกดนะครับกันนี้ครับ กล้วย กล้วยหอมกล้วยไข่ก็ปลูกแซมตามร่องปาล์มเนาะครับก็ถือว่าโอเคเลยครับ ได้ขายตลอดต่อเนื่องพร้อมครับหน้าแล้งหน้าหนาวหน้าฝนก็ยังได้ขายอยู่เรื่อยๆครับขอบคุณครับนกกระปูดอีกตัวครับก็นกค่อนข้างจะหลายครับ ก็ก้อนหน้านี้เป็น อ่า เป็นที่นานะครับ ที่นาเก่า ก็ มาเจอเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วมันเจอ สภาวะฝนทิ้งช่วงครับ มันแล้งครับ ก็เลยทำนาบ่ได้ ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนมาปลูกปาล์มน้ำมันครับ นี่ อันนี้ก็ ชุดใหญ่ พวกยางกัมบิคือกันครับ ตอนนี้ก็ ปาล์มขาดข้อนะครับ ช่วงแพงๆนี่มันมักจะขาดข้อครับ อ่า สังเกตได้ป่ะครับ เห็นป่ะครับ ไม่มีทลายเลยครับ ตัดขายหมดแล้ว ต้นอื่นๆก็ คือคือกันครับ มันกำลังไอ แตกดอกไม้อยู่ครับ ช่อไม้ ตอนนี้บ่มีทลายเลยครับ เพราะว่ามันฝนเพิ่งจะ เริ่มตกมาอีก ตะกี้มันก็แรงอยู่เนาะครับ ก็ตาม สภาพครับ ค่อนข้างจะรกหน่อย เดี๋ยวพามา เบิ่งไอ้ต้นที่มีลูกแล้วกัน เอ๊ะ แตงมาเกิดใส่นี่ อ่า นี่ครับ มีลูกอยู่ ก็ทลายไม่ใหญ่ครับ ประมาณสิบโลได้อยู่ครับ ทลายหนึ่ง ปาล์มชุดสิบปีนี่ก็มีประมาณร้อยต้นคือกันครับ ก็บ่หลาย พอได้ตัดขายนี่แหละ นี่ครับ ลูกของเขา ก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็เริ่มแก่ก็ขายได้ เดี๋ยวกลับไปดูชุดเล็กกันครับ นี่ FarmerBoy พา กลับมาดูชุดเล็ก อายุสองปี นี่ ของ ของพ่วงของแถมนี่ครับ กล้วยไข่ ก็ได้ขายเรื่อยๆ อร่อยด้วย ออกที่นี่หลายเครือเลยครับ กินไม่ไหวจนต้องได้ขายครับ นี่ กอหนึ่งกอหนึ่งก็นู่นนะครับ สามเครือได้อยู่ แต่ละเครือก็ สี่หวี ห้าหวี ก็เดี๋ยว FarmerBoy ก็จะแพนมา ตัดหญ้า เดี๋ยว FarmerBoy ก็จะได้ขยายนะครับ ขุดเอาหน่อกล้วยเนี่ย ขยายปลูกไปเรื่อยๆ ให้มันมีรายได้ เสริมเรื่อยๆ ช่วงที่ เอ่อ ปาล์มยังบ่ให้ผลผลิตอะครับ ลูกก็กำลังพอกินครับ ก็ มีเรื่องสอบถามก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ยินดี ให้คำแนะนำ ถ้าตอบได้ครับ ถ้าตอบบ่ได้ก็จะพยายามหาข้อมูลให้ ก็ เดี๋ยววิดีโอนี้ก็ ลาไปก่อนเนาะ ก็ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ เดินมาเจออันนี้พอดีครับ สงสัยไอ้ยอดมันแทงออกบ่ได้ แต่ก็บ่ได้เสียหายหรอกครับ เดี๋ยวยอดใหม่กับกำลังมา ลากันไปซ้ำนี้ครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตามให้ FarmerBoy ในเด้อครับ สวัสดีครับ